บ่ได้ เชื่อบ่เอา เชื่อบ่อึด
เพิ่นว่าเหรอ
บ่ผ่านเด้อ
เออ ผ่านได้
ถามตอนนี้ละไม่
มันคือหลายด่าน
เออ
ตาย
โอ้
ตายลูกเขยเลย ตายแล้ว
เออ
มาหยัง มาหยังกันนี่
ไปกัน
มาหาเมียสันนี่ครับ
ว้าย
มีอยู่สำบอกเมียอยู่พี่น่ะ
มาหาง่ายแท้เนาะ
มาหาง่ายแท้
มาค้ำมาคูณอยู่บ่
เออ บ่ค้ำบ่คูณบ่ให้เด้นี่
มาค้ำมาคูณเด้อ
ครับ
ฮักแพงอีหลีตัวจังมา
ฮักแพงอีหลีครับ
รักจริงรักแต่งเนาะค่ะ
ครับผม
ใส่ยาหอมเพิ่น ใส่ยาหอมเพิ่นไป เอามานี่ เออ มาทางนี้
เออ
เอาคือหลายด่านตาย ตายเลย
ว้าว ด่านนี้มาหลายเถอะ
อันคันว่ามาหาเมีย เมียชื่อหยัง
ครับผม
นามสกุลล่ะ
ไหมทองครับ
แจกเขาใส่นามสกุลเจ้าของอยู่บ่
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ใส่บ่ได้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาถามเลยด่านนี้ให้ผ่านง่ายเด้ เอาแม่ เอาแม่
ถามเนี่ย ถามก่อน
ใหญ่ผ่านง่ายเด้อด่านนี้เด้อ
เป็นสาวก็อยากได้บ่ลูกไผทางนี่ก็ว่าได้ติ
อยู่ใกล้กันนะ บ่มีจังหวะ
ตาย ตาย
ตาย คือหลาย
บ่ได้
ถ้าซองเบิดอย่าให้เข้าเด็ดขาด ถ้าซองเบิดบ่ให้เข้า
บ้านเลขที่หยังครับนี่ หลังนี่
เออ บ้านเลขที่หยังเนาะ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่หยังครับ
บ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่หยังล่ะ
โอ้ย มันบ่จักนะ บอกไปเลย บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
2 บ้านเลขที่ 4 นะคะ
ครับ สี่อยู่บ่
ไม่ถูก ไม่ถูก
4/4
4/4 เหรอ
หมู่ 4
เออ
ไม่เอา 4 มีแต่ 9 ใช่ แม่จะขอเปลี่ยนกันเนาะบาดนี้เนาะ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
กูได้จังได๋ว่าของแท้นี่
ขอบคุณมากครับ
ที่ 4/4
บ่อึด ซองมีอยู่ บ่อึดเลยนะ
ซิดเอาก็ได้
ซิดเอาก็ได้ค่ะ ซิดเอาก็ได้
ซิดเอาก็ได้ ซิดเอาก็ได้
แม่พี่เขา
จูงแฮงเอ้ย ดีมีแฮงลูกเต้าเอ้ย บัดนี้
โอ้ สุดยอดที่กับเมา เออ ได้ผ้าสรงพอดีเลย เออ เออ เอาเข้ามามัดแอวพร้อมบัดนี้ โอ้ย สุดยอดแล้วบัดนี้
เจ้าพูดคืออยู่ไกล
ร้อยเอ็ดแม่นสยามบ่ มาแต่ร้อยเอ็ดเพื่อนเนาะ
แม่นค่ะ
ไป ไป
เชิญค่ะ เชิญ